สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นหน่วยที่1ครับสัปดาห์แรกเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเลื่อยกลและงานเลื่อยกันนะครับ ซึ่งเรื่องแรก ในเรื่องของเครื่องเลื่อยกลและงานเลื่อยเราก็จะเรียน เกี่ยวกับชนิดและส่วนประกอบของเครื่องเลื่อยกลครับ ก็มาดูความหมายกันนะครับ คำว่างานเลื่อยก็คือการใช้เครื่องมือสำหรับตัดเฉือนโลหะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเครื่องมือสำหรับตัดเฉือนโลหะก็จะทำมาจาก โลหะเช่นเหมือนกันนะครับนะทำมาจากโลหะที่มีขนาด คม ทำเหมือนคมเล็กๆนะครับคล้ายริมเรียงตัวซ้อนกันเป็นแถว สำหรับชิ้นส่วน สำหรับส่วนที่ยึดติดคมเรียกว่าใบเลื่อยนะครับ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อตัดเฉือนเนื้อวัสดุให้ขาดออกจากกัน ไม่ว่าวัสดุนั้นอาจจะเป็นอโลหะ นะครับหรือโลหะหรือกึ่งโลหะก็แล้วแต่โดยทั่วไปแล้ว งานเลื่อยก็จะมีวัตถุประสงค์อยู่3อย่างนะครับก็คืออันที่1เป็นการตัดขาดนะครับอันที่2ก็จะเป็นการตัดบาง แล้วก็ส่วนที่3ก็จะเป็นการ ทำเป็นร่องนะครับหรือการเซาะร่องนั่นเองนะครับ มาดูชนิดของเครื่องเลื่อยกลกันนะครับว่ามี อย่างไรบ้างเครื่องเลื่อยกลส่วนใหญ่ก็จะแบ่งออกเป็น4แบบ อันที่1ก็คือเครื่องเลื่อยกลแบบชักนะครับตามรูปนะครับ นับจากซ้ายไปขวา รูปที่2ก็จะเป็นเครื่องเลื่อยวงเดือนนะ ใบเลื่อยก็จะเป็น วงกลมเหมือนรูป วงเดือนนั่นเองนะครับนะเป็นกลมๆนะใบเลื่อยเป็นใบกลมๆเหมือนใบหินเจียระไนนะครับ อันที่3ก็จะเป็นเครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้ง แล้วก็อันที่4ก็จะเป็นเครื่องเลื่อยสายพานในแนวนอนแล้วซึ่งส่วนใหญ่ที่ใช้กันก็จะ เป็นเครื่องเลื่อยกลแบบชักนะครับแล้วก็เครื่องเลื่อยสายพานนะ ก็มาดูส่วนประกอบกันบ้างนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับก็จะเริ่มจากเครื่องเลื่อยกลแบบชักก่อนนะครับ เครื่องเลื่อยกลแบบชัก ก็จะแบ่งโครงสร้างหรือส่วนประกอบออกเป็น4ส่วนหลักๆนะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยโครงเลื่อย ฐานเครื่อง ระบบส่งกำลังแล้วก็ชุดควบคุมการทำงาน นะครับมาดูแต่ละชุดกันบ้างครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเลื่อยกลแบบชักเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นขนาดเล็กลงมานะครับก็ซึ่งแตกต่างจากรูปเมื่อสักครู่ นะ อันแรกก็คือโครงเลื่อยนะครับหน้าที่ของโครงเลื่อยก็คือเอาไว้ใช้สำหรับประคองใบเลื่อยนั่นเองนะครับ ตัวถัดมาครับเป็นขาตั้งโครงเลื่อยนะครับหน้าที่ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับ ค้ำยันโครงเลื่อยนะในกรณีที่ ต้องการ ยกโครงเลื่อยขึ้น นะครับ ตัวถัดมาครับเป็น ตุ้มถ่วงน้ำหนัก นะเอาไว้ใช้สำหรับ กรณีที่เราต้องการป้อน ชิ้นงานนะที่มีความหนามากๆนะครับเพื่อเพิ่มแรงกดให้กับโครงเลื่อยนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นใบเลื่อยครับใบเลื่อยหน้าที่ของใบเลื่อยก็คือเอาไว้ใช้สำหรับตัดเฉือนชิ้นงานนั่นเอง ตัวถัดมาครับเป็นปากกาจับชิ้นงานหน้าที่ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับจับยึดชิ้นงาน เพื่อให้ใบเลื่อยได้ตัดชิ้นงาน ถัดมาครับเป็นฐานเครื่องนะครับฐานเครื่องก็คือจะเป็นส่วนที่รองรับน้ำหนัก ทั้งหมดของเครื่องเลยนะครับเป็นฐานเครื่องนะครับ ถือว่าตรงไหนที่เป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยนะครับโดย ได้จากการหล่อมาเป็นชิ้นเดียวกันก็คือฐานเครื่องทั้งหมดเลยครับจะอยู่ด้านล่างนะ ถัดมาครับก็จะเป็นระบบส่งกำลังซึ่งในเครื่องเลื่อยกลแบบชักก็จะใช้มอเตอร์เป็นส่วนใหญ่นะครับในการส่งกำลัง ครับอาจจะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฟส1เฟสนะครับเป็นมอเตอร์เฟส1นะครับ ตัวถัดมาครับจะเป็นชุดป้อนตัดถ้าเราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นรูปสีแดงๆนั่นแหละครับก็คือเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับหน้าที่ก็คือ ทำหน้าที่ยกโครงเลื่อยขึ้นแล้วก็ลดโครงเลื่อยลงนะครับเพื่อให้เกิดการป้อนตัด นะครับลักษณะการป้อนตัดก็จะคล้ายๆกับเราใช้เลื่อยมือนั่นแหละครับนะ ตอนถอยกลับก็ยกขึ้นถูกไหมครับแต่ว่าตอนเลื่อยก็คือกดลงก็คือเลื่อนไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ จะเป็นลักษณะแบบนั้น ตัวถัดมาจะเป็นชุดระบบน้ำหล่อเย็นนะครับซึ่งชุดระบบน้ำหล่อเย็นก็จะประกอบไปด้วยถังน้ำหล่อเย็น ปั๊มน้ำหล่อเย็นแล้วก็ สายหรือท่อน้ำหล่อเย็นนะครับหรือท่อกระดูกงู ตัวถัดมาครับก็คือฝาครอบ เครื่องเลื่อยนะครับ ก็หน้าที่ของฝาครอบก็คือเอาไว้ใช้สำหรับป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ให้ชิ้นส่วนของร่างกายเราเนี่ยนะยื่นเข้าไปใน ไปสัมผัสในจุดหมุนต่างๆที่มันจะ เกิดการหนีบนะอย่างเช่นถ้ามือเราเข้าไปมันก็จะหนีบมือหนีบอะไรได้นะครับก็ป้องกันไว้นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น สวิตช์นะครับหน้าที่ของสวิตช์ก็คือเปิดและปิด นะเปิดและปิด นะตัวสีดำๆที่เราเห็นนะครับถ้าเป็นเครื่องเลื่อยที่สมบูรณ์มันก็จะถ้าดึงขึ้นก็คือเปิดกดลงคือปิด แต่ถ้าเป็นเครื่องเลื่อยกลแบบชักขนาดใหญ่ก็จะเป็นปุ่มกด นะ ปุ่มสตาร์ทส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับปุ่ม stop ก็จะเป็นสีแดง ก็จะประมาณนี้ ตัวถัดมาครับเป็นขาตั้งระยะงาน ซึ่งขาตั้งระยะงานก็จะมีหน้าที่เอาไว้ใช้สำหรับ วัด ชิ้นงาน นะให้เท่าๆกัน นะเราต้องการตัดชิ้นงานที่มันยาวเท่าๆกันเนี่ยเราควรจะใช้ขาตั้งระยะงานนะครับก็คือ ดันหัวของชิ้นงานนะมาชนขาตั้งระยะปุ๊บแล้วก็ล็อกเนี่ยเราก็ตัดชิ้นงานได้เลย ตัวถัดมาครับตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้ง ขาตั้งชิ้นงาน ชิ้นงานที่มันมีความยาวมากๆนะครับ ปลายด้านหนึ่งเราก็ตั้งวางไว้บน แท่นของเครื่องเลื่อยกลถูกไหมครับแล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งเราก็วางที่ขาตั้งนะครับหรือฐานรองรับชิ้นงาน เมื่อสักครู่นี้เป็นเครื่องเลื่อยกลแบบชักขนาดเล็กนะครับมาดูขนาดใหญ่บ้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหมายเลข1ครับก็คือโครงเลื่อยข้างบน ก็บอกไปแล้วนะครับว่าโครงเลื่อยก็คือทำหน้าที่ประคองใบเลื่อย ส่วนที่2เป็นฐานเครื่องนะครับส่วนที่3ก็จะเป็น ระบบส่งกำลังนะ จริงๆก็คือเปิดฝาเข้าไปข้างในนะครับมันก็จะมีมอเตอร์อยู่ข้างในนะ ระบบส่งกำลัง ตัวถัดมาก็จะเป็น คันโยกป้อนตัดนะครับต้องการที่จะ ตัดชิ้นงานให้มันขาดเร็วๆให้มันกินเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าให้มันกินน้อยๆก็ตามแต่ speed นะครับที่เราจะคำนวณออกมาแล้วก็เอาไปปรับใช้นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นชุดควบคุมการทำงานนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะอย่างที่เคยบอกไว้แล้วว่า ปุ่มสตาร์ทสีเขียวปุ่ม stop สีแดงจะประมาณนี้ ตัวถัดมาก็จะเป็นปากกาจับชิ้นงานนะครับก็คือทำหน้าที่จับยึดชิ้นงานนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นขาตั้งระยะงานนะครับจริงๆขาตั้งระยะงานเนี่ยมันโยกได้นะครับโยกได้นะ พอโยกขึ้นไปปุ๊บนี่เราเลื่อนชิ้นงาน มาชนขาตั้งแล้วเราก็ อาจจะลดขาตั้งลงมาได้นะครับโยกได้นะ ตัวที่8ก็จะเป็นใบเลื่อยครับใบเลื่อยก็มีหน้าที่ตัดเฉือนชิ้นงานนั่นเองนะครับแล้วก็ ท้ายก็จะเป็นระบบน้ำหล่อเย็นนะครับระบบน้ำหล่อเย็น ถัดมาครับมาดูส่วนประกอบของเครื่องเลื่อยสายพานแนวนอนบ้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยฝาครอบนะครับหลักๆนะป้องกันอันตรายนั่นเองนะครับข้างในก็จะเป็นล้อสายพานนะ แล้วก็ใบเลื่อยนะครับ ชุดใบเลื่อยตรงนี้นะครับก็ใบเลื่อยก็จะเหมือนคล้ายๆกับสายพานนะ ไม่เหมือนเครื่องเลื่อยกลแบบชักนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น แบบสายพานเลยนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นปากกาจับชิ้นงานเหมือนกันนะครับ ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับจับยึดชิ้นงาน โครงเลื่อยนะครับก็คือประคองใบเลื่อย ชุดควบคุมการทำงานนะครับมีปุ่มเปิดปิดสวิตช์นะครับแล้วก็มีปุ่ม stop นะก็คือปุ่ม emergency stop นะครับ เวลาเกิดเหตุอะไรก็กดปุ่มสีแดงที่เป็นดอกเห็ดครับ แล้วเครื่องมันก็จะหยุดการทำงานแล้วก็จะมีปุ่มเอาไว้สำหรับเปิดปิดน้ำรอเย็นนะ แล้วก็ไฟแสดงสถานะการทำงานก็จะประมาณนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็นลูกกลิ้งนะครับชุดลูกกลิ้งนี้เอาไว้ใช้สำหรับประคองใบเลื่อยนะครับประคองใบเลื่อยไม่ให้มัน โดนชิ้นงานเบียด เพราะว่าเวลาเราเลื่อยชิ้นงานใช่ไหมครับ โครงเลื่อยมันก็จะดันลงใช่ไหมแล้วก็ชุดประคองชุดลูกกลิ้งเนี่ยก็จะ มีหน้าที่คือดันใบเลื่อยลงตัดชิ้นงานเหมือนกันนะครับพร้อมกับประคองใบเลื่อยไม่ให้มันล้มนะครับไม่ให้ใบเลื่อยเนี่ยมันล้ม เพราะถ้าใบเลื่อยล้มแล้วปุ๊บมันก็จะตัดชิ้นงานได้ไม่ตรงนั่นเองนะครับ มือหมุนปากกานะครับก็ไว้ใช้สำหรับล็อกปากกานะครับหมุนล็อกนะครับ ฐานเครื่องก็รองรับน้ำหนักทั้งหมดของเครื่องนะครับ แขนตั้งระยะงานก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ที่อยู่ข้างใน เปิดฝาออกมาก็จะเห็นเป็นระบบส่งกำลัง ถัดมาก็จะเป็นส่วนประกอบของเครื่องเลื่อยกลสายพานแนวตั้งครับเมื่อกี้แนวนอนนะอันนี้จะเป็นแนวตั้ง นะ ก็จะ แยกกันโดยที่ว่า เครื่องเนี่ยสองเครื่องเนี่ยระหว่างแนวตั้งกับแนวนอนคือให้สังเกตที่ ใบเลื่อยแล้วกันนะครับถ้าใบเลื่อยตั้งขึ้นก็แสดงว่าเป็น เครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้งนั่นเอง ก็จะมีส่วนประกอบคล้ายๆกันครับก็มีชุดควบคุมการทำงานนะครับสวิตช์ปิดเปิด แต่ตัวนี้จะมีชุดที่เพิ่มเข้ามาก็คือชุดต่อใบเลื่อย ในกรณีที่ ใบเลื่อยมันขาดเราต่อแล้วเราเชื่อม ก็มีเสาเครื่องนะครับหรือคอลัมน์ นะ ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับโครงเลื่อยนะครับโครงใบเลื่อย ฐานเครื่องนะครับข้างล่างสุดเลยนะครับแล้วก็มีชุดส่งกำลังที่อยู่ข้างในฝาครอบตรงนี้นะครับเปิดเข้าไปก็จะเห็น ชุดส่งกำลังที่เป็นมอเตอร์ข้างในนะครับ มีโต๊ะงานนะครับเอาไว้สำหรับวางชิ้นงาน บนโต๊ะนี้ได้เลยนะครับ มีชุดประคองใบเลื่อยนะครับอันนี้ปรับได้นะครับก็ทำหน้าที่ประคองใบเลื่อยเหมือนกัน มีโคมไฟเอาไว้ส่องสว่างนะครับเครื่องเลื่อยบางเครื่องก็จะมีเครื่องเลื่อยบางเครื่องก็จะไม่มี แล้วก็ฝาครอบนะครับเอาไว้ป้องกันอันตรายนะเพราะว่าล้อสายพานมันก็อยู่ข้างในนะครับ ก็ อีกเครื่องนึงนะครับเป็นเครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้งเหมือนกันนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าก็ อาจจะมีองค์ประกอบอย่างอื่นเข้ามานะครับอย่างเช่นมีหน้าปัดเลือกขนาดชิ้นงานมีหน้าปัด นะบอกความตึงไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ เป็นพวก เรียกว่าไฮเทคขึ้นมาหน่อยนะครับมีปุ่มปรับความเร็ว นี่นะครับมีแขนหมุนปรับระยะช่วงของใบเลื่อยนะครับของใบเลื่อยนี้ก็จะมีการปรับ นะยกขึ้นยกลงเพื่อให้มันเหมาะแมทกับความหนาของชิ้นงานนะก็จะประมาณนี้ก็จะ มีส่วนประกอบคล้ายๆกันนะครับก็แตกต่างกันนิดหน่อยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ ราคานะครับ นะ ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอ ในเรื่องของ ชนิดและส่วนประกอบของใบเลื่อยของเครื่องเลื่อยกลนะครับก็ หลังจากนั้นเราก็ไปทำแบบทดสอบนะครับแบบฝึกหัดนะขอไปเป็นแบบฝึกหัดนะครับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำกันใน Google Classroom นะครับสำหรับ วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ